สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมลูคัส เอ็กซ์ สอง นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นซีรีส์สร้างเมือง เอ่อ ลุงตู่ซิตี้นะครับ <laughs> ก็คือผมจะสร้างบ้านไปเรื่อยๆนะครับ สร้างจนเป็นเมืองอะครับ ก็ไม่รู้ผมจะทำได้หรือเปล่านะครับ แต่ยังไงทำได้แหละ ต้องทำได้อยู่แล้วล่ะครับทุกคน ก็เดี๋ยวทำเลนี้ผมว่าสวยมากเลยนะ ว่าทำเลแถวเนี้ยสวยมาก ไปเริ่มสร้างหลังแรกกันเลยดีกว่าครับทุกคน เอาล่ะทุกคนมาแล้ว เนี่ยทุกคนดูดิ ทำเลนี้ผมผมว่าโอเคเลยนะ พื้นเรียบๆเป็นเนินเป็นเขา สร้างสะพงสะพาน เนี่ยด้านล่างนั้นก็เรียบนะครับ ดูดิทุกคน ผมเกิดมาทำเลโคตรดีอ่ะ ดีจริงครับ หลังแรกเอาตรงไหนดี ตรงนี้เอาเป็นประตูเมืองดีไหมครับทุกคน แบบสะพานเข้ามาเมืองตรงเนี้ย สะพานขึ้นมา แล้วก็เป็นเมือง โอเค เดี๋ยวทำ เออ ทำทางเข้าเมืองก่อนดีกว่า อี พี แรกน่าไม่ได้ ไม่น่าจะได้สร้างบ้านนะครับทุกคน น่าจะทำทางขึ้นเมืองก่อน โอเค เดี๋ยวจะเริ่มจากตรงนี้แหละ ต่อลงมาเรื่อยๆ ก่อนอื่นก็ต้องหาบล็อกนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้บล็อกนี้ทำถนนนะ แล้วก็เอาขนแกะ สีเหลืองมา หรือสีขาวดี ต้องสีขาวดีทุกคน อืม ถนนกี่เลนดีวะ ต้องห้าสิครับ น่าจะห้าใช่ไหม โอเค ห้า ห้าเลน ห้าเลนถูกแล้ว เอาแค่ห้าเลนพอ สร้างประมาณนี้เนาะ ผมจะสร้างอย่างเงี้ย ยาวลงไปตรงเนี้ย ให้มันเป็นสะพานทางขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวขอ ขอทำก่อนแล้วกัน เอาล่ะทุกคน มันก็จะประมาณนี้เนาะ ใช้เวลาไม่นานนะครับทุกคนไม่นาน เดี๋ยวผมก็ต้องตกแต่งข้างๆด้วย สะพานก็ต้องเป็นหินใช่ไหม ผมชอบหินเนี้ย เนี่ยชอบหินเนี้ย เออใช้หินนี่แหละทำ ผมว่า น่าจะโอเคนะ ออกมาโอเคแหละ คืออันนี้ผมขอกอให้มันเร็วเลยนะ นี่นะทุกคน มันก็ จะประมาณนี้จริงๆผมขยายถนนให้มันกว้างขึ้นนะ เพราะว่าเมื่อกี้มันดูเล็กไปอ่ะ แต่จริงๆตรงนี้ผมไม่รู้จะทำให้มันเป็น ลายตัดๆอย่างนี้ไง ก็เลยทำให้มัน ยาวอย่างนี้เลย โอเคนะทุกคน ไม่ว่ากันเนาะ เดี๋ยวจะทำให้มันดูเป็นสะพานกว่านี้ จริงๆ อี พี เนี้ยผมกะมาสร้างบ้านนะ แต่คือไม่มีถนนก็ไม่รู้จะสร้างบ้านตรงไหนนะทุกคนนะ ก็ เดี๋ยวต่อเติมต่อเลย โอเคทุกคน ผมก็จะ จริงๆต้องเป็นฟุตบาท มาติดข้างๆไปก่อนแล้วกัน จริงๆจะติด โผล่มาประมาณตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ฟุตบาทประมาณสามชั้น จะทำให้ดูอะสะพานมันใหญ่มาก ประมาณนี้นะ ผมก็จะตีนี้ไปเรื่อยๆ ทำไม่นานหรอกทุกคน ตัดเลยดีกว่าตัดเลย ดูเป็นสะพานขึ้นไหมครับทุกคน มันดูใหญ่ขึ้นเนาะ โอเคเนาะ ใหญ่ก็ดีแล้วเนาะทุกคน ผมสร้างแป๊บเดียวเองนะ จริง เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาต่อด้านล่างอีก ทำให้มันโอเคกว่านี้ไม่ใช่แบบมาลอยโล่งๆเงี้ยมันก็ไม่ใช่เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกันเลย เอ่มเอาไงต่อดีทุกคน เออผม ทำให้มันดูเป็นสะพานขึ้นมาแล้วล่ะ โอ้ มีความแหลกนิดนึง นี่ครับผมทำให้มัน ดูเป็นสะพาน นิดนึงอะครับ น่าจะออกมาโอเคแล้วนะ เฮ้ย เหนื่อยเว้ย ไม่รู้จะทำอะไรแล้วทุกคน ง่วงก็ง่วง ถนนน่าจะเลี้ยว เลี้ยวไปทางไหนดีวะ ทางซ้ายก็ไม่ได้ ทำสี่ ทำสามแยกตรงนี้ไหมทุกคน แบบเลี้ยวไปทางขวา เลี้ยวไปทางซ้าย ได้อยู่ละมั้ง เดี๋ยวขอเวลาไปทำก่อนนะครับทุกคน ทุกคนครับ ตอนนี้ดึกมากเลยนะครับ ผมทำไปนานมาก ลืมอัดด้วย คือแบบ ดูดิ โอ้คือผมเอาสีขาวออกนะครับ มันดูสวยกว่าเยอะเลยดูดิ นี่นะครับทุกคน ผมสร้างมาเป็นทางเป็นนู่นเป็นนี่มาหมดแล้ว เหนื่อยมากครับ คือ อี พี หนึ่งจะจะได้ทำบ้านสักหลังไหมเนี่ย นี่ก็เป็นอุโมงค์ครับ อุโมงค์รถ ก็จะประมาณนี้ นี่ก็คือถนนของเรา ผมกะจะสร้างบ้านหลังแรกตรงเนี้ย ตรงเนี้ย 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 สร้างบ้านหลังแรกตรงนั้นแหละ กะจะประมาณนั้นแหละ ตรงนี้ก็สร้างบ้านได้นะ บนเนี้ย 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 ก็เดี๋ยวก็ ขอออกแบบก่อนนิดนึง ขอออกแบบก่อนนะครับทุกคน ว่าผมจะสร้างแบบไหน ขอออกแบบก่อน เอาล่ะทุกคนผมออกแบบได้แล้ว ตรงนี้ผมเคลียร์พื้นที่แล้วนะ เอ่อ เคลียร์ไปอีกดีกว่า ผมก็สร้างไปต่อแล้วเนาะ คือแบบพื้นที่ผมก็จะเต็มละ พื้นที่โทรศัพท์ผมอะ ผมอัดได้ไม่นานนะ ดูดูเหมือนผมจะอัดคลิปมานานแล้วด้วย บ้านก็ออกมาเป็นประมาณนี้ละ เดี๋ยวผมสร้างไปเลยเนาะ เดี๋ยวค่อยถ่ายอีกทีเนาะครับ ก็บ้านหลังแรกก็ไม่มีอะไรมากหรอก ในที่สุดครับทุกคน บ้านหลังแรกของ เมืองนี้ก็เสร็จแล้ว รูปทรงก็จะประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่สวยมากนะ เพราะตอนนี้ผมง่วงมาก คิดอะไรไม่ออกผมอยากนอนอย่างเดียวละ ก็ เดี๋ยวค่อยมาทำต่อ อี พี หน้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็ ไปละครับ บ๊ายบาย